สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนาหกห้านะครับ โจทย์ สนามแห่งหนึ่งมีการวางหมุดที่มีลักษณะเป็นตารางจุดหนึ่งร้อยจุด โดยให้แต่ละหมุดที่อยู่ติดกันทั้งแนวตั้งและแนวนอนอยู่ห่างกันหนึ่งเมตร และกำหนดตำแหน่งอ้างอิงในลักษณะคู่อันดับดังรูปนะครับ แก้มปักเสาสามต้นไว้ที่หมุด ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า แปด สอง และต้องการเลือกเชือกสามเส้นจากเชือกทั้งหมดหกเส้น เพื่อขึงเชือกระหว่างเสาแต่ละต้นเป็นรูปสามเหลี่ยม โดยแต่ละด้านใช้เชือกเพียงสีเดียว ซึ่งเชือกแต่ละสีมีความยาวดังนี้นะครับ การเลือกเชือกในข้อใดทำให้แก้มขึงเชือกได้ตามที่ต้องต้องการ คือข้อนี้ครับ เราจะเอาเชือกมาขึงตามหมุดไว้ เขาบอกว่ามันมีจุดแรกอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ จุดที่สองอยู่ที่ หก ห้า ตรงนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ อยู่ตรงนี้ หก ห้า หก หนึ่ง เอ่อ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ แล้วก็ หก ห้า ตรงนี้คือคู่อันดับ หก ห้า แปด สอง ตรงนี้หกละ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สอง อยู่ตรงนี้ ในที่นี้เราต้องการขึงเชือกสามด้าน ตรงนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์จะหาความยาวเชือกที่เราจะต้องใช้ในแต่ละด้าน สมมุติว่าตั้งชื่อตรงนี้ว่าจุด A จุด B แล้วก็จุด C หาความยาว เอ บี มันก็คือ square root เรื่องของจุดกับจุดเนาะ ก็เลยกลายเป็นหกลบศูนย์กำลังสอง บวกห้าลบศูนย์กำลังสอง อ่ะ เขียนให้หน่อยละกัน เอ่อ distance จะมีค่าเท่ากับ x หนึ่ง ลบ x สอง กำลังสอง บวก y หนึ่ง ลบ y สอง กำลังสอง นะครับ ก็คือสูตรในการหาระยะทางระหว่างจุดกับจุด ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น สามสิบหก บวก ยี่สิบห้า ซึ่งมันคือ root อ่า ในที่นี้คือ หกสิบเอ็ด root หกสิบเอ็ด เนี่ย มันมีค่าโดยประมาณ เจ็ด กว่ากว่า เจ็ด ปลายๆเลยนะครับ เกือบเกือบแปดละ แปลว่าเชือกที่สามารถนำมาใช้ตัว เอ บี ได้ ก็คือเป็นเชือกสีน้ำเงิน สีม่วง หรือสีเหลืองก็ได้ ถัดมาคราวนี้ถ้าหาระยะทาง เอ ซี เอ ซี คือ square root แปดลบศูนย์กำลังสอง บวกกับสองลบศูนย์กำลังสอง ขอคิดเลขเร็วขึ้นหน่อยละกัน ตัวนี้คือ หกสิบสี่ บวก สี่ ได้กลายเป็น root หกสิบแปด มีค่าโดยประมาณ แปด กว่าๆดังนั้นแปลว่า เอ ซี สามารถใช้เชือกสีม่วงหรือสีเหลืองได้ คราวนี้ถัดมาตัวสุดท้าย ถ้าบอกว่า บี ซี บี ซี มันเหมือนสั้นๆเนาะ บี ซี เท่ากับ square root หกลบแปดยกกำลังสอง บวกกับห้าลบสองยกกำลังสอง ตัวนี้ออกมาก็เลยกลายเป็น root สี่บวกเก้า ก็คือ root สิบสาม มีค่าโดยประมาณสามกว่าๆแปลว่าด้าน บี ซี อ่ะใช้เชือกได้ทุกสีเลยนะ ใช้ได้เชือกได้ทุกสีเลย เพราะฉะนั้นในที่นี้ถ้าเรามาลองเช็คดู แปลว่าในช่วงน้ำเงินม่วงเหลืองอ่ะมันต้องใช้สองเส้นนะครับน้ำเงินม่วงเหลือง ตรงแถวเนี้ย ต้องใช้สองเส้นเพราะว่าต้องมีเส้นหนึ่งเป็นของสีฟ้าก็คือ เอ บี มีเส้นหนึ่งเป็นของสีม่วง นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ ถ้ามันไม่ได้มีน้ำเงินม่วงเหลือง สองครั้งพี่แบงค์จะตัดทิ้ง ตัวนี้ใช้แดงขาวเห็นไหมมีแดงกับขาวสองอันน่ะ ถ้ามีแดงกับขาวสองอัน มันไม่พอนะครับ ถ้าใช้แดง ให้กับด้าน บี ซี ไป ขาวมันจะใช้กับด้าน เอ บี กับ เอ ซี ไม่ได้นะครับตัวเนี้ย มันผิด ใช้แดงเขียวนี่ก็เหมือนกันถ้าใช้แดงไปแล้วเขียวห้ามใช้ แปลว่าตรงนี้ต้องเลือกใช้ได้แค่เส้นเดียวนะครับตรงนี้ต้องใช้สองเส้น แดงน้ำเงิน เอ๊ะน้ำเงินม่วงแดงน้ำเงินม่วง อันเนี้ยใช้ได้เพราะว่าน้ำเงินกับม่วงใช้สองเส้นอันนึงเป็นของ เอ บี อันนี้ใช้น้ำเงิน น้ำเงินใช้กับ เอ บี แล้วสีม่วงไปใช้กับ เอ ซี แล้วสีแดงใช้กับ บี ซี เอออันนี้ได้ คราวนี้ถัดมาถ้าเป็นขาวเขียวเห็นไหมครับขาวเขียวมีสองอันอีกแล้ว อันนี้ใช้ไม่ได้ ขาวเขียวเหมือนเดิมเลยอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบข้อสามนะครับจริงๆข้อนี้คือใช้ระยะทางระหว่างจุดกับจุดในการวัด แล้วต้องเข้าใจว่าจะใช้น้ำเงินม่วงเหลืองเนี่ยสองอันเนี้ยต้องใช้สองครั้งนะครับ แต่ต้องใช้แดงขาวเขียวแค่ครั้งเดียว นะครับก็เลยค่อยๆตัดช้อยทิ้งทีละอันตอบข้อสามครับ